ดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของใหม่กันนะคะได้มาแค่อย่างเดียวค่ะ
น้าอ้อยลาต่อดีค่ะพรุ่งนี้มาไม่ได้
ก็
สมัยนี้ค่าตัวเท่าไหร่
ขอบคุณค่ะพรุ่งนี้นะป้าเจ็บมาก
ได้มาแค่อย่างเดียวก็คือกล่อง
1 ล้าน
นี่นะ
ลาต่อ
เป็นกล่อง ฝาล็อก 20 บาท
กลับบ้าน
เนี่ยเห็นไหม
แบ่งสี่ส่วน
กลับ
20 บาทนะคะ มัน ชาร์จแบตอยู่นะคะ ก็เลยตั้งกล้องแบบนี้
เหลือสามส่วน
ก็จะเป็นฝาสีแดงเรามีกล่องอีกแบบนี้อีกกล่องนึงเป็นสีเขียว ฝาสีเขียว เราก็จะมาเก็บพวกของปั้นนะคะ
ฟังดูไม่มากเลย
ก็เห็นไหมว่าแบต
เพื่อทรยศกฎหมาย
ต่ำนะคะ ก็มีแค่นี้ อันนี้เราจะมาเก็บพวกของจิ๋ว
ทรยศเมือง
ส่วนกล่องที่เก็บพวกของจิ๋ว แบบนะ นี่
เก็บเรื่องนี้เอาไว้เทศให้พวกเด็กใหม่ฟังเถอะ
ก็จะเก็บพวกแป้งโดนะคะ
ฉันออกท้องที่มา20 ปี
โอเคค่ะ <coughs> สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
รู้ไหมว่าเมกะซิตี้วันเถื่อน